ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
คนไทยในซูดานชุดแรก 78 คนค่ะกำหนดเดินทางกลับถึงท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมือง 4 ทุ่มคืนนี้ โดยเครื่องบินของกองทัพอากาศค่ะพลอากาศตรีประภาส สอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศกล่าวว่าขณะนี้เครื่องบินของกองทัพอากาศทั้ง 3 เครื่องค่ะได้แก่เครื่องบิน Airbus A340-500 จำนวน 1 เครื่องและเครื่องบิน 430 จำนวน 2 เครื่องได้เดินทางถึงเมืองเจดดาราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยเครื่องบินและเจ้าหน้าที่ทุกส่วนมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่ค่ะด้านนาวาอากาศเอกอนุรักษ์รมนารักษ์หัวหน้าชุดปฏิบัติการในส่วนของกองทัพอากาศที่เดินทางไปรับคนไทยในครั้งนี้ได้รายงานกลับมาค่ะว่าได้พบกับคนไทยชุดแรกนะคะจำนวน 82 คนที่เดินทางข้ามทะเลแดงมาถึงเมืองเจดด้าแล้วในจำนวนนี้ค่ะมีผู้ประสงค์จะเดินทางกลับพร้อมเครื่องบินของกองทัพอากาศในเที่ยวบินแรกจำนวน 78 คนส่วนอีก 4 คนค่ะสมัครใจจะพักกับญาติที่ซาอุดิอาระเบียต่อไปก่อนโดยทั้ง 78 คนค่ะที่จะเดินทางกลับได้รับการดูแลสุขภาพและผ่านการตรวจคัดกรองเบื้องต้นจากทีมแพทย์ของกองทัพอากาศเรียบร้อยแล้วโดยหลายคนค่ะมีอาการอ่อนเพลียและเหนื่อยล้านะคะจากการเดินทางแต่ทุกคนก็มีขวัญกำลังใจที่ดีค่ะซึ่งขณะนี้อยู่ในความดูแลของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงริยาดที่ได้ช่วยประสานงานและอำนวยความสะดวกให้กับทั้งคนไทยและเจ้าหน้าที่ของกองทัพอากาศที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่ค่ะโดยวันที่ 27 เมษายนนี้ค่ะเครื่องบิน Airbus A340-500 ก็จะออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติคิงอับดุลาซิดเมืองเจด้าประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงเวลา 10 น.ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 4 ชั่วโมงค่ะตรงกับเวลา 14 น.ตามเวลาในประเทศไทยซึ่งหากเป็นไปตามแผนค่ะก็จะเดินทางมาถึงท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองในเวลาประมาณ 22 น.ค่ะโดยพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศก็จะมารอต้อนรับด้วยตนเองค่ะและยังมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปไม่ว่าจะเป็นการตรวจคนเข้าเมืองการตรวจสุขภาพรวมถึงการดูแลและส่งกลับภูมิลำเนาค่ะสำหรับการปฏิบัติที่ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะคะชุดปฏิบัติการของกองทัพอากาศพร้อมทั้งเครื่องบิน 430 ทั้ง 2 เครื่องก็จะยังคงเตรียมความพร้อมอยู่ที่เมืองเจด้าร่วมกับทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงริยาดจนกว่าคนไทยชุดที่ 2 จะขึ้นเรือจากพอร์ตออฟซูดานมาที่เมืองเจด้าได้ครบทั้งหมดค่ะโดยจะมีการปรับแผนการดำเนินการต่างๆนะคะให้สอดคล้องกับสถานการณ์และจะเรียนให้ทราบต่อไป โดยขอให้ครอบครัวของคนไทยค่ะที่อยู่ระหว่างการเดินทางในครั้งนี้มีความอุ่นใจค่ะว่ารัฐบาลและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงกองทัพอากาศกำลังพยายามอย่างเต็มที่ค่ะในการพาพี่น้องของเราทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th